สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาลองตัว YOLO อีกนะครับ ตัวถอดแคปช่านะครับ ตัวที่แล้วที่ผม train โมเดลไปมัน มันได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ผมเพิ่ม การ train ให้ละเอียดขึ้นนะครับ แต่ผมลบไอ้ตัวแคปตัวเก่าทิ้งก่อน แล้วเราโหลดใหม่เลยนะครับ โหลดทีละร้อยภาพ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ตัว YOLO YOLO เวลาเรา train เสร็จนะครับ มันก็จะเป็นสามไฟล์แค่นี้นะครับ ไอ้ไฟล์ภาพที่เรา train ไปแล้วเราไม่ต้องเอามาใส่นะครับ เกะกะ ใช้แค่นี้เอง ไฟล์เนี่ยมันจะใหญ่หน่อย สองร้อยสี่สิบ เมกนะครับ แล้วเราก็ run ตัวนี้ โค้ด อันนี้เป็น AutoIt นะครับ แต่โยตัว YOLO เอาไปใช้กับ Python C Sharp อะไรได้หมดนะครับ ใช้ได้ทุกภาษา กำลังถอดอยู่นะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ ให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เผื่อมันมีพลาด <laughs> อันนี้ train ให้ละเอียดกว่าเดิมนะครับ อันที่แล้วผม train แค่ไม่กี่ภาพเองมันก็เลยเออเออนะครับ อันนี้ใส่เยอะเลย คือโหลดมาแบบสดๆแล้วก็ถอดกันแบบสดๆเลยนะครับ มาดูกัน ความเร็วในการถอดก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ ซี พี ยู นะครับ ถามว่าใช้เป็น จี พี ยู ได้ไหม มันก็เซตค่ายากนะครับ ถ้าใช้ จี พี ยู ใช้การ์ดจอ แต่มันจะเร็วนะครับ มันจะเร็วกว่า ซี พี ยู เยอะ อ่า มีอันสุดท้าย Error คืออะไร เก้าสิบเก้า นะครับ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า มันน่าจะงงอันนี้นะครับ ไม่รู้ว่างงอันไหน น่าจะเป็นอันเนี้ย เห็นไหมครับ เหมือนตัว M อ่ะ มันชนกันตรงนี้ไง มันเลยอ่านไม่ออก มันลากชนกันพอดี ก็ธรรมดาครับ มัน มันไม่ร้อยอยู่แล้วแหละ บางทีเราก็ดูยากเหมือนกัน อันนี้ถูกนะครับ มาดูภาพที่สอง ภาพที่สองถูกนะครับ สามถูก สี่ถูก ห้าถูกนะครับ หกถูก เจ็ด ถูก แปดถูกนะครับ เก้า โอเค ถูกต้อง สิบ ถูกนะครับ สิบเอ็ด ถูกนะครับ สิบสอง ถูก สิบสาม ถูก สิบสี่ ถูก สิบห้า ถูก สิบหก ถูกนะครับ สิบเจ็ด ถูก สิบแปด ถูกนะครับ สิบเก้า ถูก ยี่สิบ ถูกนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ถูก ยี่สิบสอง ถูกนะครับ ยี่สิบสาม ถูกนะครับ ยี่สิบสี่ ถูก ยี่สิบห้า ถูก ยี่สิบหก ถูก เห็นไหมเลขห้า ชนขอบยังมันยังอ่านออกอยู่นะครับ ยี่สิบเจ็ด ถูกนะครับ ยี่สิบแปด ถูก ยี่สิบเก้า ถูกนะครับ สามสิบ ถูก สามเอ็ด ถูก สามสอง ถูก สามสาม ถูก สามสี่ ถูกนะครับ สามห้า ถูก โอเค อันนี้ถูก ก็คือถ้ามันอ่านไม่ออกมันก็จะอ่านไม่ออกไปเลย สามหก ถูกต้อง สามเจ็ด อันนี้นะครับ สามเจ็ด ถูกนะครับ สามแปด ถูก สามเก้า ถูก สี่สิบ ถูก สี่สิบเอ็ด ถูก สี่สิบสอง ถูก สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ถูกนะครับ สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ถูกนะครับ ห้าสิบห้า ถูก ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ เอ็ด หกสอง หกสาม สี่ หกห้า หกหก หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ถูกนะครับ ถูกหมดเลย เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด สอง สาม สี่ ดูไวๆ เจ็ดห้า อันนี้ผมเช็คนะครับ ก็คือดูจนชินแล้ว เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า ถูกนะครับ ยังไม่มีผิดเลยนะครับ แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เจ็ดสิบ ไอ้เก้าสิบ เก้าเอ็ด ถูกหมดเลยนะครับ เก้าเจ็ด ถูกนะครับ เก้าแปด X เก้าเก้า น่าจะอ่านตรงนี้ไม่ไม่ออก ไม่รู้ว่าไอ้ M M กับ N แล้วก็ ตัว R เนี่ยมันกบไปหมดเลย ผมไม่รู้ว่าตัวไหนมันอ่านไม่ออก แต่ค่อยเช็คดูนะครับ หนึ่งร้อย ถูกต้องนะครับ ผิดอันเดียวก็คืออันที่มัน error เก้าสิบเก้า เดี๋ยวเราดูตัวนี้นะครับ ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันอ่านไม่ออก เอาอันที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ทำไมอ่านได้แค่ห้าตัวนะครับ มีอะไรมี M นะครับ M เก้าสิบเก้า ใช่ไหม นี่ เก้าสิบเก้า M N หายนะครับ เจ็ด R E F N หาย N หาย อ่านตัว N ไม่ออก อ่านตัว N ไม่ออกนะครับ ผมว่ามันมองเป็นตัว M ตัวเดียวก็คือมัน มันติดกันไง ปกติตัว N มันจะ ถ้าไม่มีตัว M ตัวนี้มันก็น่าจะอ่านออกอยู่ อันนี้มันก็เลยงง มันงงนะครับ เราดูเราก็งงอ่ะ โอเคนะครับ มันก็จะมีภาพที่มันยากแบบนี้แหละ ภาพที่มันยากนะครับ ลองดูอีกทีหนึ่งที่ว่า ลบโค้ดออกอีกยิ่งจะเขียนยากอยู่ คือจุดสำคัญอยู่ที่ตัว Data ที่เราเทรนนะครับ โอเคเดี๋ยวรอมันโหลดกัน เสร็จแล้ว มันยากตรง Data ที่เรา train โมเดลอย่างเดียวนะครับ เวลาเรา train โมเดลมา พอเรามาใช้งานมันเขียนโค้ดสั้นๆนี่ มี error อีกไหม ตีให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าภาพมันอ่านยากจริงๆอ่ะแบบขีดมันมารวมกันอะไรเงี้ย มันดูแล้วมันอ่านไม่ออก มันก็อ่านไม่ออกนะครับ ภาพเนี้ยผมว่ายากนะ ยากไหม ไม่ยาก อย่างนี้มันอ่านง่ายอยู่แล้ว ผมลองเทสดูหลายรอบแล้วนะครับ มันก็ใช้ได้ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีผิดเลยนะครับ ถ้าอันไหนมันอ่านไม่ออกก็คืออ่านไม่ออกเลย อาจจะหลุดไปหนึ่งตัวอะไรเงี้ย หลุดไปหนึ่งตัวมันจะขึ้น error เอาผมเขียนให้มันขึ้น error โอเคนะครับ วันนี้อ่านได้หมดนะครับ อ่านได้หมดเลย แปด สี่ จี สาม M H M P เจ็ด D P K F โอเคนะครับ มันก็อ่านได้ ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ train เอาแค่นี้แหละ train มากกว่านี้ไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก นี้ค่าความแม่นยำมันก็ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้ว ไอ้ค่าความผิดพลาดมันอะ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้ว คือมันก็แม่นยำสุดๆแล้ว อาจจะมีบางครั้งมันก็จะพลาด นานๆเลยนะครับ โอเคใช้ได้แล้ว ถ้าเราจะเอาไปใช้ใน Python เราก็ไปเขียนโค้ด Python เอาไปแค่ไฟล์ตัวที่เรา train นะครับ ไฟล์ตัวที่เรา train โมเดลอย่างเดียว อันนี้ผมยังไม่ได้เขียนสคริปต์ Python เลยนะครับ ไฟล์แค่สามอันนี้นะครับที่เอาไป เอาไปใช้กับ Python โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ